เพราะปัญหาของการสื่อสารเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของเพื่อไทยคือคนที่พูดเนี่ยเป็นคนที่ทั้งพรรคไม่มีใครกล้าแตะว่าพี่พูดห่วย คุณพูดห่วยนายพูดห่วย คุณจะไปบอกหมอเลียบบอกว่าพี่หมอพูดไม่ดี ในพรรคบอกคุณอุ๊งอิ๊งได้ไหมครับคุณอิงพูดอะไรพูดไม่ได้
ถ้าเป็นผมผมไม่บอก
ไม่มีใครกล้าบอกแล้วครับ
อืม
บอกได้ยังไงครับ
อืม
เพื่อไทยจะไปกล้าบอกคุณแพทองธารแล้วครับว่าคุณอิงไม่น่าพูดว่าหมูกระทะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในเพื่อไทยจะมีใครกล้าไปกล้าบอกหมอเลียบว่าคุณหมอคะการที่คุณหมอบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์มันเหมือนความรักเนี่ยมันตลกนะคะ มันไม่มีใครกล้าบอกหรอกครับ
นิ่งๆกันไว้
นิ่งๆกันไว้ เพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาการสื่อสารของพรรคซึ่งเขามีระบบ hierarchy ของพรรค
ครับ
อืม
นะครับ แล้วก็มีเจ้าของพรรค
อื
นะครับเพราะ
ครับ
ม
ฉะนั้นคุณแพทองธารเนี่ยเขาเป็นลูกคุณทักษิณแล้วหมอหลงหมอเลียบก็คือคนที่อยู่กับคุณทักษิณมา
ครับ
แล้วคนอื่นในพรรคจะไปว่าอะไรอะครับ
ครับผมอาจารย์ครับผม
อืม
ว่าไม่ได้ครับ
เข้าใจแล้วครับครับเข้าใจครับอาจารย์ครับเข้าใจแล้ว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 ครับนี่อันนี้เกินเข้าใจเริ่มเจ็บแล้ว เริ่มไปถึงเจ็บแล้ว